พบกับดาวตลกน้องบาสครับ
คนขับรถส่วนตัว เวลาว่างในตอน
สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะ
ไหว้ท่านและไหว้พระที่ไหนล่ะ
ตลกอีกแล้ว
วันนี้เรียกผมมาแต่เช้าเนี่ยให้ผมรับใช้อะไร
ชื่ออะไรนะเราน่ะ
เอ้าจำผมไม่ได้เหรอผมรับใช้ท่านเศรษฐีเนี่ยมาตั้งนานแล้วนะ
น่ะเปลี่ยนบ่อยชื่ออะไรนะ
ผมนี่ไง
ชื่อ
ประยุทธ์ จันทร์อังคารพุธ
จัน อ๋อ
คนละยุทธ์กัน
อย่าเล่นบ่อยสิกูก็กลัวเหมือนกันนี่วันนี้จะไปเก็บดอกที่บ้านทุ่งลุยลาย
วันนี้เสี่ยจะไปเก็บดอกใช่ไหมผมพูดว่าเสี่ยเนี่ยเป็นคนมีตังค์มากใช่ไหมวันนี้จะเอารถคันไหนไปเอาเบนซ์สปอร์ตไปไหม
ถูกต้อง โอ้โหไม่เอาเบื่อแล้ว
เบื่อแล้วเอาเปอร์เช่ไปไหม
ไม่อยากนั่ง
ไม่อยากนั่ง BM อ่ะ
ไม่ชอบว่ะ
ไม่ชอบ
เอาคันอื่น
อันนี้เอาคันใหม่เลยเพิ่งไปถอยมาเมื่อวานนี้แต่เสี่ยยังไม่เคยลองนั่ง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นไทยประดิษฐ์ไม่ได้รถนำเข้า
โอ้โหอยากจะนั่งเหลือเกิน
สังเกตไหมพวกโลโก้เนี่ยจาขั้วเนี่ยจะเป็นรูปเสือกระโดด
ใช่
แลมโบกินี่จะเป็นรูปวัวกระทิง
วัวกระทิง
เฟอร์รารี่เนี่ยจะเป็นรูปม้า
ลำพอง
แต่รุ่นไทยประดิษฐ์เนี่ยเป็นรุ่นพญานาคคู่
พญานาคคู่เลยเหรอวะ
พญานาคคู่และสังเกตเลยรถสปอร์ตทั่วไปนี่ไม่ขับซ้ายก็ต้องขับขวามีสองที่นั่ง
เฮ้ย ถูกต้อง
แต่พญานาคคู่นี่ขับหลัง
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่ขับหลังและไม่มีสองที่นั่งมีที่นั่งเดียวนอนเหยียดยาวครับท่าน
นอนเลยเหรอ
นอนเลยนอนสบาย
เฮ้ยก็ไปได้สบายเลยเนี่ย
สบายไม่ต้องมีใครเบียดด้วยใช่ไหมล่ะและเวลาไปไหนเนี่ยสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะ
GPS
GPS นำทางแต่รุ่นนี้ไม่ต้องใช้
ถูกต้อง
GPS รุ่นนี้ไม่ต้องกลัวหลง ให้หลวงพ่อนำทาง ถึงจุดหมายทุกคนเสีย
ไอ้บ้าไอ้เด็กก็เรียกราชรถแล้ว มึงจะให้กูไปตายหรือไงเรา
บ้าใครจะให้เสียขึ้นราชรถเรา อันนี้เดี๋ยวผมไปเอารถมาก่อน
ไปเอามาเร็วเข้าเสียเวลา
คอยสักครู่
ไอ้นี่นี่
แก ได้ฉีกมุกเรื่อยเลย
เวลาว่างก็ ไปอยู่กับหลวงพี่ศรรามไปเอาข้าวเขามากินหลวงพี่ไม่ได้ฉันอะไรเลยไอ้นี่กินหมดเลย ที่สุดคนจริงๆได้เวลาแล้วเนี่ยไอ้นี่ช้าเหลือเกิน
เสียขึ้นรถเลยเสีย
ขึ้นเลยเหรอวะ
ขึ้นรถเลย
ขึ้นเลยนะอ้าว ไปดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะ
อะไร อะไร
ล้อแม็กครับท่าน รถไม่มีล้อจะวิ่งได้ยังไงล่ะ
ล้อมึงไปเหยียบมาเน่ามาเปล่า
บ้าไงผมแต่งไปแล้วขอบ18
ก่อนจะไปเก็บดอกพากูไปหาหมอโพรงจมูกเลย
ท่านเป็นไรไม่สบายเหรอ
โถ เหม็นนะบ้าน
อย่าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวคนคิดว่าเหม็นจริง อันนี้เดี๋ยวฉันสตาร์ทเนี่ยเสียช่วยทำเสียงท่อเลยนะ
ไอ้กูเป็นเสียงท่อด้วย
ต้องทำเสียงท่อหน่อยเพราะรถมันแรงรถมันแต่งมา
ไปไปไป พ่อ พ่อ ไปนี่ได้เวลาแล้ว ไม่ติดนาทีรถมึงยังไงเนี่ย พ่อ
แม่แก จะบ้าเหรอแกจะเบิ้ลอะไรยังเลยล่ะ
เอ้า
รถยังไม่ทันวิ่งเลยเบิ้ลอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเครื่องก็น็อก
ไป ไป รถจะถึงเมื่อไหร่อยู่เนี่ยเสียงอย่างนี้ไป
โอ้ยเหนื่อย
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง